มาเจ้า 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 ดูบรรยากาศฝนตกซี่ๆ นะเจ้า เมืองพานเฮานี่
ฝนตกเนาะครับเนาะ
น้ำพริกอ่อง
ฝนตกก็กิ๋นน้ำ น้ำพริก
น้ำพริกเนี่ยเจ้า
จัด
มา น้ำพริกอ่อง
เผ็ดเด้อ ว่าถ้าเผ็ด อดนัก เผ็ด มักเผ็ด เอาหน่อยเดียวปะก่อน
ผักนี่หยังพ่องเจ้า
เห็ด เห็ดลมก่อ
เห็ดลม บ่าถั่ว
แล้วก็
ผักละ
นี่เป๋น
ดอกเหรอ
ดอกข่า
ดอกข่า
ดอกข่านึ่งก็มี
หมากแข้ง
สะปะสะเปด หาผักหยังมานึ่ง
สะปะสะเปดเนาะ
ได้ก็เอามานะครับนะ
ผักละ อีกา เข้าท่า
ผักละครับผม กำ อ่ะ กำ
โอ้โห
น้ำพริกอ่องของลำบ้านเฮาครับ
แม่นมากเจ้า
กับผักนึ่งคือ ข้าวเสี้ยงเป๋นแอ๊บเป๋นไหปู้นเนาะ เจ้านี่เนาะ
สะตอยังตามมาอยู่นะ
กับสะตอแหม บ้านเฮามักสะตอกั๋นนะครับเนาะ เนาะ มักจิ้นหมูสุก มาเยียะเมนูนี้ครับ น้ำพริกอ่องนะครับเนาะ คั่วสุกๆ จีนะ
ทำอยู่หัวมือแดงเหมือนกั๋นเนาะ
หัวมือแดงเหมือนกั๋น อันนี้หัวมือส้ม น้ำพริกอ่อง เผ็ดส้มเหมาะ ผักนักผักหลายครับ
ผักสะปะสะเปดนะเจ้า
โอ้โห จะกับผักหยัง
อ๋อ ผักจี
ผักจีนึ่งนี่ก็เหมาะนะครับเนาะ
เหมาะอยู่เจ้า
แก๋งใส่ผักกาดก็จัดหลายเนาะ
<laughs> เลิกขี้เต๋อผักกาดนะนี่
จ้ะ แก๋งผักกาดใส่ผักจีสักวันก่อนเฮ้ย
จอไปวันหันนี่
ดอกข่าครับผม เหมาะ ผมมัก
มันสาลิ้นดีนะ
เหมาะ กับสดก็ได้นะ เอามาแก๋งใส่แคก็ได้เนาะ
แม่น ถ้าแก๋งแคแหมเหมาะ
เอามานึ่งกั๋นลำ มา เอา กิ๋นข้าวงายตวยกั๋นครับผม ขวายหน่อยเนอะ องค์เขาลงควายหนอน กุ้ยน้ำพริกอ่อง อย่างอี้ครับเนาะ กิ๋นหมูระวังหมูดับนะ เอามาเยียะน้ำพริกอ่อง เอา เหมาะ เผ็ด มะเขือลวกคำนึ่ง
บ่าแข้งบ่าเขือนะ
เหมาะ ผักละ ครับ กิ๋นน้ำพริกนี่เข้าตึงเสี้ยงนักหน่อยนะครับ
แม่นน่าจะลำเนาะ ของกิ๋นบ้านเฮา เหมาะ
น้ำพริกอ่องส้มๆ เผ็ดๆ เหมาะ หัว